ขอเกี่ยว
เฮ้ยอย่า
มึงเป็นใครกันวะ
ฉันเป็นคนของทนายบุญพงษ์
ใหญ่นักเหรือไอ้ทนายบุญพงษ์ลูกพี่มึง
ก็พอสมควรครับ
แล้วพวกมึงมาทำไมที่เขาค้อน
เจ้านายเขาใช้มาหาหัวหน้ากิ่งอำเภอที่ย้ายมาใหม่ครับ
แล้วเจอหรือยัง
ยังไม่เจอฮะ
แต่ดวงไม่ดีนะมาเจอตีนเอาซะก่อน หัวหน้ากิ่งอำเภอไม่อยู่หรอกไปสำรวจป่า กว่าจะกลับก็คงจะค่ำนั่นแหละมีอะไรสั่งไว้ได้มั้ยว่าเป็นเบสนั่นเอง
บอกหัวหน้ากิ่งอำเภอด้วยว่า ทนายบุญพงษ์เขาต้องการพบตัวด่วน
ที่ไหนเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ที่สำนักงานทนายความถ้าหัวหน้ากิ่งอำเภอไม่ไปจะเสียใจ
โอเค กูจะไป ผมมาพบทนายบุญพงษ์
<laughs> ผมมาแล้วครับ ผมคือบุญพงษ์วงศ์วัฒนกุล แล้วคุณ
ผมชื่อนรินทร์มาจากเขาค้อ
อ๋อ มีอะไรจะให้ผมเนี่ยรับใช้บ้างครับ
มีแน่ ผมมาในนามของเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ที่ลูกน้องคุณชนเมื่อเย็นวาน
คุณเนี่ยจะมาเจรจาเรียกค่าเสียหาย <laughs> เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ก็ได้
1,000พอไหมครับ
มากไป ผมพอใจแค่500ขอบใจ เสร็จธุระผมแล้วผมจะต้องรีบกลับ ลาก่อนครับคนสวยหวังว่าเราคงจะได้พบกันอีกนะครับ
แน่นอน ขอตัวเดี๋ยวนะ
เอาไม่อย่างนี้นะ
เป็นไงคะอาหารวันนี้
ไม่เลว
ตอบไป
อาหารก็อร่อยเจ้าของร้านก็สวย จริงหรือเปล่าจ๊ะ
จริงสิคะ
งานบินแล้วไหม
โอ๊ยโอ๊ย พี่ขอนเมาก็กลับไปนอนดีกว่า
ไม่กลับ มันข้องใจเว้ย
ข้องใจหาเลยลูก
ข้องใจผมใช่ไหมครับ
เออสิวะ มาเรื่องอะไรมานั่งจีบคนที่กูชอบ
ก็ผมไม่รู้นี่ครับ ทำไมคุณไม่เขียนป้ายติดเอาไว้ล่ะ
เอาละ ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมไปกลับไปซะแล้วอย่าเสือกมาที่นี่อีก
ถ้าผมไม่ไปอ่ะ
อดทนกันนี่
รวมทั้งลูกน้องที่โต๊ะนั้นด้วยหรือเปล่า
บ้า ขนใหญ่ขนเขาข้อเรื่องรุมแบบหมาหมู่ไม่เคยปรากฏ
ก็โอเค
ก็เข้ามาเลย
ถ้างั้นนอกร้านดีกว่า
นี่เสร็จมาจากไหน นี่นะ ดิ้นละ นี่
มึงแน่แค่ไหน
คุณสู้มันแล้ว
แค่ไหน
สู้มัน โอ๊ยสู้มัน
ว้าแน่จริงอยู่เข้าคอไหมล่ะ
สู้มัน
อยู่ใครกันแน่วะ นี่แหละ
เอาเลย เฮ้ยหยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเอา
สะเดา
สะเดา
เรื่องอะไรกันเนี่ยพี่โขน
อ๋อไอ้หมอนี่เลย แม่งกวนตีนชิบหาย
ไอ้หมอนี่ของพี่โขนน่ะเป็นใครรู้หรือเปล่า
อ๋อจะไปรู้อ่ะ ไอ้หมอนี่มันอยากอยู่ที่เขาค้อหรือยังไง
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แค่หัวหน้ากิ่งอำเภอ
ไปหัวหน้ากิ่ง
สวัสดีครับเจ้านาย
สวัสดี ข้าคนไปสืบอย่างละเอียดละไอ้หัวหน้ากิ่งอำเภอเขาค้อมันจะกลับจากกรุงเทพคืนนี้แน่นอนด้วยรถปิกอัพ เอ็งมีฝีมือในเรื่องระเบิดจัดการให้มันตายด้วยระเบิดระหว่างทาง และเอ็งมารับเงินจากข้า100,000 บาท
100,000
ถ้างานนี้สำเร็จเราก็หมดเสี้ยนหนาม
ยังไม่หมด ยังมีสารวัตรชัชวาลอีกคนที่เราจะต้องกำจัดมันออกไป
เฉียบ
อ๋อ
สะเดา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ไอ้ทนายบุญพงษ์สิมันจ้างไอ้พวกเนี้ยมาวางระเบิดไว้กลางถนนหวังจะฆ่าหัวหน้ากิ่งทิ้ง
อ้าว แล้วทำไมถึงได้ระเบิดบนนั้นน่ะ
ก็ฉันกับพี่คล้าวนะสิเป็นคนไปลากเอาระเบิดที่วางอยู่กลางถนนมาซุกไว้ที่ตูดพวกมัน
พอรถหัวหน้ากิ่งวิ่งมาถึงจุดที่มันวางไว้ มันก็สับสวิตช์ ตุ้ม ปูดแหกตายเรียบร้อย ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไอ้โลนี่แหละครับ เป็นคนรับคำสั่งจากนายบุญพงษ์ให้วางระเบิดฆ่าหัวหน้ากิ่ง ผมจำได้กระทืบมันให้ตายซะเลยดีกว่า
อย่าคราว ชีวิตมันจะมีประโยชน์สำหรับเรานะ อย่าเพิ่งให้มันตาย พามันไปโรงพยาบาล รักษาชีวิตมันไว้ เพื่อมันเป็นพยานฝ่ายเรา มัดตัวไอ้ทนายบุญพงษ์เข้าคุกให้ได้
เพื่อความไม่ประมาท ผมจะส่งกำลังตำรวจไปเพิ่มเติมที่โรงพยาบาล คอยคุ้มกันพยานปากสำคัญของเราไว้ให้ดีที่สุด เสร็จแล้วผมจะออกคำสั่งห้ามเยี่ยมห้ามประกันเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มีไข้แทรกซ้อน
ไข้แทรกซ้อนไข้อะไรครับ
ก็ไข้โป้งไงล่ะ
อ๋อ
เมื่ออาการของมันดีขึ้นพอที่จะสอบปากคำได้อย่างละเอียดวันไหน ผมจะเข้าจับกุมตัวทนายบุญพงษ์ทันที
มันแน่จริงให้มาลองมาจับดูสิ
ไม่รักอย่ามอง อย่ามองให้ใจน้องสั่น ทำไมมาจ้องมองทุกวัน สงสัยอะไรกันนั้น
โอ้โหยังแข็งแรงอยู่ แม่เป่าปุ๊บเดียวดับหมดเลย
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับ เชิญตามสบายครับ
คนอะไรไม่รู้ไม่แก่
ขอบคุณ
ขอทานหน่อยครับ
เชิญครับเดี๋ยวทานเค้กเลยเชิญครับเชิญ
ขอทานหน่อยครับ Happy Birthday ครับคุณบุญพงษ์
ขอบคุณ เอ๊ะ แต่ผมจำได้ว่า ผมไม่ได้ส่งการ์ดเชิญไปถึงคุณทั้งสองเลยนี่นะ
ไม่จำเป็นหรอกครับ ถึงไม่มีการ์ดผมก็ต้องมาฮะ แต่มาตามหมายนะครับ
หมายเอ๊ะ
ยังไง
หมายอะไรกันไม่ทราบ
หมายจับครับนี่ไง
จับใคร
ก็จับคุณ
วันเกิด
จับผมเหรอ
ครับ
ในข้อหาอะไร
จ้างวานฆ่าหัวหน้ากิ่งอำเภอนรินทร์
เฮ้ยข้อหาจ้างวาน
คุณมีพยานหลักฐานอะไร
มีสิครับ ถ้าไม่มีผมคงไม่กล้าจับคุณหรอก
เป็นไปได้เหรอ
คุณเอาผมตายแน่ เพราะคุณเป็นทนายความด้วย หมวดใส่กุญแจมือ
ครับ